เอาเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ครับ ได้ครับ
Waking up, standing up from the bed in the morning, something got stuck in my head. My arms are sore, I'm tired, was torn, squeezing out some story from my brain before the dawn. I yawn, I'm thinking about gonna go take a walk. Maybe my surrounding can inspire me, 'cause every corner has a story, right, my brother? I did think so. Let's grab some coffee at the bar in Bristol. Ain't no ditto, ain't gonna shape, shifting any millimeter. Charging it up, filling it up like gas canister, A. No policy for air pollution from Mr. Prime Minister down to digital time to visit rhyme ability flow. That's what I'm missing it all. I told you before, right? This is just an intro to guide the novice into the road you never been to. So look around. I harvest those and I cook the sound. Yeah, storyteller king, so salute the crown. แรปภาษาอังกฤษแรปภาษาไทยแรปภาษาใดกูแค่ต้องการความจรรโลงกับเนื้อเรื่องที่เข้มข้นของเนื้อหาที่ส่งออกไปหาใคร ดอกไม้ลีลาวดีประดับเชิงเทียนอยู่ข้างกายเราไม่ห่างไป หากย้ายไปอยู่มิติแห่งสุนทรีจะรู้ว่าข้าพเจ้าหาได้เป็นคนฉลาดใด มันก็ไม่น่าประหลาดใจ หยิบจับมาเล่นทุกอย่างไป สลับสับเปลี่ยนแนวเพลงเป็นดังใบไม้ที่ผลัดใบตามฤดูกาลหากแต่ลำต้นเป็นจุดกำเนิดที่ต้องอยู่ยงและยืนนาน ลงลึกที่รากแก่นมันอาจแตกสายไปห้าแบบมีด้านสว่างและด้านหยาบไหลลื่นเหมือนเหล้าเขาเข้าปากหลายคนเขาเน่าที่หน้าฉากกูเลือกสลับมันมากกว่า ไม่ใช่นักโทษที่เฝ้าบาปแต่อาชญากรแห่งก้าวด่านขอแนะนำให้ใส่หูฟังสังเคราะห์มันแสงสี
สวัสดี มันจะเริ่มยังไงดี เอาเป็นว่าสวัสดีปีใหม่ปี 2026 เลยแล้วกันนะ คืองี้ ไอช่วงที่ผ่านมา มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรา ไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีไฟในการจะออกไปเที่ยวนะ <laughs> ในการจะออกไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบไม่ต้องพบปะผู้คนหรอกแค่ เดินทางไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกขี้เกียจละแบบขี้เกียจถ่ายคลิป ขี้เกียจคิด ขี้เกียจ ทุกอย่างเลยอะแบบไม่อยากทำอะไรเลย แล้วก็มีช่วงนี้แหละที่เรารู้สึกว่าอยากกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแบบ จริงๆมันก็ไม่ได้เลิกทำไปอะนะแต่แค่ เราขี้เกียจทำมาสักพักหนึ่งอะแต่ตอนนี้หายขี้เกียจแล้วแต่ว่า กลายเป็นว่า ไม่รู้จะทำอะไรดีคืออยากทำนะอยากตัดคลิปอยากถ่ายคลิปแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรอะ ทีนี้มันก็เลยปิ๊งไอเดียหนึ่งก็คือใน YouTube Studio อะมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชัน Analysis อะนะ มันก็จะบอกว่า เรียกว่าไงอ่ะมันเป็นการวิเคราะห์นะว่า คอนเทนต์ที่ผ่านมาของเราเนี่ยคลิปไหนมีคนดูเท่าไหร่คนดูจากที่ไหน แบบได้รับความนิยมจากกลุ่มคนอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ไอ้ฟังก์ชันพวกนั้นอ่ะมันก็มีไว้สำหรับช่องใหญ่ๆแหละที่จะแบบเอาไว้พัฒนาช่องตัวเองให้ดีขึ้นไปอะไรเงี้ยของเรามันก็จริงๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่าคนดูเรามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้ในการที่เอามาย้อนดูเพื่อที่จะเป็นแบบไอเดียในการ ไปถ่ายคลิปอื่นๆต่อไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะ ก็เลยแบบ ย้อนดูของปีแรกที่เราทำเนาะก็คือปี 2024อ่ะเราก็ย้อนดูว่า ในปีนั้นเราทำคลิปอะไรลงไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วคลิปไหนที่มีคนดูบ้างทีนี้เราก็เลือกจากคลิปที่มีวิวสูงที่สุดในช่องเนาะณปีนั้นนะแบบว่าวิวที่เกิดขึ้นหลังจากปีนั้นมันก็ไม่ได้นับนะมันนับแค่ในปีนั้นแหละเพราะเราเลือกเป็นฟังก์ชันแบบว่าดูเป็นรายปีนะทีนี้เราก็คิดมาแล้วว่าเราน่าจะเอาไอเดียจากคลิปเดิมๆอ่ะที่ได้รับ วิวเยอะที่สุดในปี 2024 เอาสัก 5 คลิปแรกละกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปนั่งไล่ดูแล้วก็แบบ list มาเนาะซึ่งคลิปที่เป็นอันดับ 5 แบบว่าวิวสูงสุดเป็นอันดับ 5 ในปี 2024 ของช่องเรานะมันคือคลิปไอ้นี่เว้ยไอ้คลิป ESL อ่ะ ESL Day 1 ที่เราไปพารากอนอ่ะที่ไปดูงาน ESL 1 Dota 2 อ่ะเราก็เลยเอามาเป็นไอเดียว่าคือเราไม่ได้จะทำเลียนแบบคลิปเดิมแบบ 100% นะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็เลียนแบบไม่ได้หรอก เพราะไอคลิปเดิมมันเป็น event พิเศษที่มันจะ เรียกว่าไงอะ มันจัดครั้งเดียวอะแบบมันไม่ได้จัดทุกปีไม่ได้จัดแบบสม่ำเสมออะมันจัดครั้งเดียวจบแต่ว่าเราก็กะว่าเอามาเป็นไอเดียละกันก็ซึ่ง ไอเดียที่เราได้จากคลิปนั้นก็คือวันนั้นน่ะมันเป็นวันแรกในชีวิตเราเว้ยที่เราไปเที่ยวงาน event เพราะว่า ทั้งชีวิตเนี้ยเราไม่เคยเที่ยว event เลย ไม่เคยเลยเพราะเราไม่อยากเจอคนแบบ คนมันเยอะแต่ว่างานนั้นมันเป็นงานแรกเพราะว่าเราอ่ะชอบดู Dota มากๆชอบดูแข่งนะแต่ว่าเราเล่นเองก็ไม่ได้เรื่องหรอก แต่ชอบดูแข่งแล้วงานนั้นนะมันเป็นงาน major ที่มาจัดในไทยครั้งแรกเลยมั้งแบบเท่าที่เราจำความได้นะไม่นับตอนเราเด็กๆอะ แบบว่าเท่าที่เราแบบทำงานแล้วอย่างเงี้ยน่าจะเป็นงานแรกเราก็เลยแบบไปสักครั้งนึงอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงเนี้ยสิ่งที่มันจะ relate กับคลิปนั้นก็คือ Pattaya มันจะมี event งานพลุ ซึ่งมันก็เป็นงานที่เราไม่เคยมาเหมือนกัน ก็เป็น feel เหมือนกับแบบว่างั้นก็เที่ยวงาน event ละกันเหมือนกับคลิปเก่าอะไรเงี้ยก็เป็นงานพลุ Pattaya นะ ทีนี้คนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็จะสงสัยแล้วว่าแบบ ฮะงานพลุ Pattaya มันมีปลายปีไม่ใช่เหรอแล้วไอ้สวัสดีปีใหม่เมื่อกี้คืออะไรก็คือไอ้วันที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันคือ ปลายเดือนพฤศจิกาเนาะมันเป็นช่วงงานพลุพอดีแต่ว่าคลิปเนี้ยที่เราจะลงอ่ะมันน่าจะลงหลังปีใหม่ไปแล้วล่ะมา เที่ยวงานพลุ คนเยอะมาก Pattaya แบบจากคนเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามันยิ่งเยอะกว่าเดิมเข้าไปอีกก็คลิปนี้จะเป็นคลิปมางานพลุละมั้ง ตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะส่วนไอ้ร้านเมื่อกี้เนี้ยเรากะว่า เราจะหาข้าวกินแต่ว่าร้านมันคือร้านเขายังไม่ปิดหรอกแต่ว่าครัวเขาปิดแล้วเพราะว่าเรามาเย็นเกินก็เลยได้กิน ชาเขียวไปแก้วเดียวแต่ว่าข้าวยังไม่ได้กินสุดท้ายก็เลยมาจบที่แม็กต้องฝากท้องไว้ที่แมคโดนัลล์แล้วก็เดี๋ยว กลางคืนเขาจะจุดพลุกันเนาะที่ Pattaya ก็น่า จะได้เก็บภาพบรรยากาศละมั้งถ้ามันแบบว่าถ้าเราไม่ถอดใจหนีกลับไปซะก่อนนะเพราะว่าคนมันเยอะมากจริงๆส่วนในร้านเมื่อกี้นี้ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมากิน อาหารละกันเพราะว่าวันนี้เขาปิดแล้วนะหมายถึงครัวเขาปิดแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะ มาให้ไวกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวมากินอาหาร
ชอบเพลงใดก็ให้ตามต่อฟังเพลงที่เหลือครบเจ้าอาจไม่เข้าใจไม่ใช่คมดาบว่าตันเฉือนกับนกจงนั่งเอนกายฟังเพลงไปให้โสตประสาทรับเสียงมนุษย์
I might sound like I am full of shit, but metaphor, I am materialist. Welcome everyone. Let's dive in here, turn the volume up. We riding da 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 da. It's hiding in the alley of your thoughts, of your mind.